ครับ ตอนนี้นะครับเราจะทำการทดสอบนะครับ ค่าของสีนะครับ โดยใช้เครื่อง WR-10 นะครับ โดย WR-10 นะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะมี light source เนี่ยเป็นแบบ ดี หกสิบเก้า อ่ะหกสิบห้านะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ โดยจะทดสอบที่ชิ้นงาน master เนี่ยก่อน ชิ้นงาน master ได้เท่านี้นะครับ ต่อมานะครับเราจะทดสอบค่า differential ชิ้นงาน master ได้ L สิบหกจุดศูนย์ห้า A หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด B ลบศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ผมจะทดสอบตามที่ลูกค้าบอกนะครับ ก็คือ ทดสอบจุดละสองครั้งจำนวนสิบจุดนะครับ จุดแรกนะครับ หนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมบันทึกค่าก่อน delta E เป็น ศูนย์จุดสามเจ็ด แล้วก็ ศูนย์จุดสามสอง นะครับ โดยความแม่นยำของตัวนี้ก็คือ ค่า delta E เนี่ย repeater เนี่ย ค่า repeat ก็คือค่าวัดจุดเดิมซ้ำๆเนี่ยครับ จะอยู่ที่ ไม่เกิน ศูนย์จุดแปด นะครับผม อันนี้ก็ ถ้าสังเกตค่า delta E นะครับ จะต่างจากเดิมประมาณ ตอนนี้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ก็ยังไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์แปด โอเค ผมเริ่มจุดที่สองนะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า กับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด มาดูจุดที่สามนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า กับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เห็นไหม มาเปลี่ยนจุดนะครับ ตรงกลางมั้ง ศูนย์จุดห้าหก กับ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ ครั้งที่ห้าแล้ว เอามาตรงนี้บ้าง เท่าไหร่ผมไม่เห็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า กับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ วัดมุมนี้บ้างนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า กับ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ครั้งที่เจ็ดนะครับ ริมนี้บ้าง ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่งหก กับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ที่เมื่อกี้มันคลาดเคลื่อนนะครับ เนื่องจากผมขยับมือขึ้นนะครับ เพราะว่า จะเอี้ยวตัวดู ค่าที่ได้นะครับ ทำให้เกิดการคลาดเคลื่อนที่มากขึ้นนะครับ มุมนี้บ้างนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า กับ ศูนย์จุด ศูนย์แปด ศูนย์จุดหนึ่งห้า กับ หนึ่งหก นะครับ ศูนย์จุดเท่าไหร่เมื่อกี้ ศูนย์จุดศูนย์ แปด กับ ศูนย์เก้า ครับ ถ้า ครับผม ก็ จะได้ค่าประมาณนี้นะครับ ค่าที่ได้ สิบ ครั้ง ก็จะ มีค่าแตกต่างกันไปตามลักษณะสีนะครับผม ส่วน ค่า repeat นะครับ ของ Delta E เนี่ย ก็จะยังอยู่ในเลนจ์นะครับ ก็คือ น้อยกว่า ศูนย์จุด แปด นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ขึ้นอยู่กับ error จะมากหรือน้อยเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับ human error ด้วยนะครับผม เนื่องจากการขยับมือตอนกด หรือว่าการกดไม่แน่น หรือว่า อาจจะเผยอด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย ทำให้การสะท้อนของสีเนี่ยมีความแตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ขอจบการ ทดสอบตัวมาสเตอร์ที่เป็นสีผ้าพื้นสีดำตัวนี้นะครับผม ขอบคุณครับ